โอ้โหโอ้ยเอาลงน้ำดิโอ้ย
เร็ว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 
ตอนนี้นะทุกคน ปลาตัวใหญ่นะ
นี่ครับ
นี่
พอมาถึง
เข้าแขนเลยแล้ว
ตัวโคตรใหญ่อะ
โอ้โห เท่ากับหน้าเลยอะพอ
เราสวัสดีตอนเช้านะครับตอนนี้ ตื่นกันแล้ว แล้วก็ เรากำลังจะ ไปสำรวจ ไปเช็คเบ็ดนะครับที่เรา ได้ ดักกันไว้ในเมื่อคืนนี้ โอ้โห เห็นตื่นกันมาเจียวเจ้ากันตั้งแต่เช้าเลยให้ตายเถอะ นี่ ไปกันเป็นแก๊งเลย รอดูกันว่าเบ็ดที่เราจะไปเช็คในวันนี้เนี่ยจะ ได้ ปลาพวงปลาอะไรก็ว่ากันไป
นี่
นี่ครับพี่น้องเด้อ
พี่น้องด้วย
นี่เป็นปลาเลี้ยงที่ หลุดมา <laughs> โอ้ยไม่ใช่
เอาที่ตอนมึงไม่เอาถุงเงินมา
ต่อ
ไอ้ถูนั่นน่ะ
ปลากด นี่
เอามาดิ
ดักอยู่ตรงนี้แล้วก็ขึ้นมาอยู่ตรงนี้แล้ว
ไปก่อนรอนะ
ทำพักน้ำลาย
โอเคเดี๋ยวไปกันต่อไปดูเบ็ดอันต่อไป
ไปแล้วตอนนี้ ปลา
เร็ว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 
ตอนนี้นะทุกคนปลาตัวใหญ่นะ ไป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 ต่อไปเลย
เราจะ
ไปหมดนี่แหละ
ตัวใหญ่
โอ้ยโอ้โห
เฮ้ย
ซ้ายเกือบมา
คิดว่าตัวใหญ่นะ เฮ้ยแต่ก็ถือว่าใหญ่อยู่นะ
ได้
ตอนนี้
โอ้ เล็กกว่าเมื่อคืนหน่อยนึงนะตอนนี้
โอ้ไม่หลุดเลยเว้ยเนี่ยน่าจะไม่หลุดเลยแหละมึงดูหัวดิ
โอ้โหทะลุอย่างนี้ เดี๋ยวลองเทียบกับหน้าสิ
โอ้โห
เอาออกก่อนดีกว่า ครับคุณป๋องฮะ
ครับว่าไง
นี่
นี่คือ
คุณถ่ายผมผมถ่ายคุณ
นี่คือครับน้ำ
ความแดงเนี่ย อุ้ยตัวนี้นี่คือในบรรยากาศนี่คือมันเมื่อกี้นี่คือมันว่ายแบบเห็นชัดเลยนะเมื่อกี้
นี่
วิ่งลุมอยู่อย่างอะไรเลยเมื่อกี้
เปลี่ยนอาชีพแล้วนะตอนนี้เป็นนักล่าปลา
ปลาสแงะ
นี่
โอ้โห
ปลาเยอะ
ตอนนี้น้ำก็ยังคงเป็นสีเหลืองนะครับ
ใช่ถ้าเรากล้องมาเนี่ยมันอาจจะได้น้ำตาลด้วยนะ
ซึ่ง ดูเหมือนว่าระดับน้ำมันจะลดลงนะ
เย้
เมื่อวานน้ำเยอะกว่านี้นะครับ
นี
นี่ครับ
่
พอมาถึงใกล้แล้วมันค่อยวิ่ง
เนี่ยทุกคน
ปลาพวง
เข้าแขนเลยแล้วแต่ไม่เท่าตัวเมื่อกี้นะ
เต็มตัว
นี่ครับ พักน้ำลาย กว่าจะได้มา
มันพักน้ำแรง
เราจะไปงานศพใครวะเนี่ย
กางเกงก็ดำด้วยนะ
อยู่อย่างเดียวที่ไม่ดำนะ ใจเว้ย นาย
มาดูพี่น้องด้วย โอ้โห ตื่นเต้นหน่อยโอ้โห ตอนนี้นะครับ CHAWANWIT นะครับจะเป็นคน โอ้โหเยอะน้ำลูกเดือดเนี่ย จะเป็นคน สังหารนะครับโอ้โห อะไรวะ เหี้ยน้ำพัด
ไปไหนแล้ววะ
ไอ้เหี้ยเดินลำบากเลย โอเค
เอาเรามาถึงตรงที่ ได้ปลาแล้ว
นี่ครับ โอ้ได้อยู่นะใส่เข้าไป
โอ้ยใหญ่อยู่
โอ้โหโอ้ยเอาลงน้ำดิ โอ้ย เฮ้ย นั่นนะครับ ไม่มึงเอาไอ้ข้างหลังออกดิเออ
เฮ้ยใครเป็นคนไปวะเนี่ยเฮ้ย
กูเองโอ้ตัว เออ สวยงามนี่ครับ
สวยงาม
ดารูแมวชาวประมง
จอน แล้วเหยื่อล่ะ
เหยื่อ ช่างแมว
ไอ้สัส
นี่โอ้โหตัวใหญ่อยู่นะ
ไปเลยเลย
ตัวโคตรเล็กอะ
ตอนนี้กำลังหาทางกลับกันอยู่เพราะว่า ตัวเมื่อกี้ก็เป็นตัวสุดท้ายที่ ดักกันไว้แล้วนะครับเรากำลังเดินทางกลับไปยังแคมป์ของเรา เฮ้ยมันอยู่ตรงไหนวะ
ดอยแสดงว่าเมื่อวานนี่เมื่อคืนนี่เรามาเกือบถึงแล้วเนาะ
ดูจากทรงแล้วก็ไม่ได้ไม่ค่อยไกลนะเพียงแต่ว่าที่มันช้าคือ เราเดินตรวจเบ็ดไง
ไม่ไกลก็บ้าสิคุณป๋อง
พูดเพราะว่ะ
เมื่อคืนเนี่ยพวกเราเดินมาเนี่ยใช้เวลาขากลับมันเกือบครึ่งชั่วโมงนะรู้ไหม
ทำไมพูดเพราะอย่างวะ นี่มันขัดกับบุคลิกตัวจริงของคุณท็อตเลยนะเนี่ย
ไอ้สัส ผมหยอกนะทุกคนอย่าไปเชื่อป๋องนะ ป๋องมันโม้
<laughs>
มันไม่ได้โม้ไอ้บรินี้หายแล้วอ่ะป๋อง
กรณีนี้มันไม่ใช่ของเราแล้ว มันเป็นของคุณ
มันตายไปกับช่องเขานี่แล้ว
ใช่มันตายไปกับช่อง Jungle Funny แล้วก็เกิดใหม่เป็น CHAWANWIT ลาน จะถึงฝั่งฝันแล้วนะครับ ในที่สุด เราก็เห็นพระธุดงค์ แล้ว
ทีนี้เราก็ เดินทางถึงแคมป์แล้วนะ
เราก็เห็น
ไปอยู่นะคน
พระ ที่มาตรง
แคมป์
ถึงแคมป์แล้วใช่
นี่ก็คือปลาพวงที่เราไปดักกันมานะครับ
ไอ้เจ้าไม่มีใคร
ก็เมื่อกี้หลังจากที่
คง ไม่เจอผู้หญิงกับตัวเล็กใช่ไหม
รอบที่เราไปเพิ่งไปล่าสุดมาเนี่ยก็ไม่ได้ตัวนี้ตัวนี้มันได้มาจากไหนครับคุณทอยครับ
นี่ก็ตอนเช้าผมก็ได้ไป ดูเบ็ดนะครับก็ได้ตัวนี้มาแต่เสียดายนะที่ตากล้องไม่ได้ไปด้วยนะครับตากล้องไม่ตื่นนะช่วง 6 โมง
แบบ เปลมันนอนหลับสบายดีเกิน
สบายนะโอ้โหตัวใหญ่มาก
โอเคนี่ ตัวโคตรใหญ่อะซึ่งผมก็ไม่ได้ไปเห็นไฮไลท์ตรงนั้นเนี่ย
ไม่ป๋องลองใกล้ๆหน้าหน่อย โอ้โหใหญ่กว่าหัวนะเนี่ยเอาจริงนะ
โอ้โหเท่ากับหน้าเลยอะปอ
อยู่ใกล้ๆโหนี่ไง
ไหนลองวัดข้างล่างหน่อยดิ
น่าจะประมาณนี้เพื่อน
เอาไปไปชำแหละ
โอเคเดี๋ยวเราจะไปทำกินแล้วทำเมนูอะไรก็ว่ากันไปไม่รู้เหมือนกัน
ไอ้ตอนเราก็เหม็นขี้เลย
เป็นตดว่าแม่งคนเหมือนขี้อะเพื่อนๆจำไว้เลยในกลุ่มนี้แม่งมีแต่คนตดแม่งคนเหมือนขี้
ตอนนี้ก็กำลังเอาเกล็ดออกแล้วนะครับโดยที่เราจะใช้มือของเรานี่แหละเนาะ
ใช่ หลายๆคนคงจะงง
บีบีเข้าไปนะโอ้โหทุกคนดู
โคตรใหญ่อะ
เกล็ดใหญ่มากครับเท่ากับเหรียญ10เลยนะเนี่ย โอ้โหตัวนี้นี่หลักไม่ต่ำกว่า 2-3 ปีอ่ะ
เนาะ
ตัวใหญ่มากเลย
ถ้าสองลังอะ
สองลาย
กลางคืนไม่ใช่นี่ไปเอากับมันไม่ได้นะ
แล้วก็นี่ก็คือเขียงของเรานะครับโอ้โหสภาพเขียงนี่คือดูไม่ได้เลยนะ
ใช่แล้ว เราต้องทำการขัดเกลาใหม่
ไม่ชอบเลยคุณจรนะครับ
ใช่แล้ว
จอนกูว่ามึงทำเขียงมาอยู่ข้างหลังนี่ดีกว่ามั้ง เขียงแม่งโคตรสกปรกอะ
นี่นะครับ โอ้ยไข่ปลานะครับโอ้
แล้วถ้าไข่คนก็
นี่ไง
นี่ครับไข่ปลา กว่าจะเอาเกล็ดออกนี่ แต่ละแผ่นนี่มันยากจริง
รับเจ็บ
คนเลย พอดีเลย โอ้ชิ้นละชามเลย เอาปิดฝาหม้อเลย
โอ้โหเขี้ยวโคตรร้อน
ถ้าชอบทุกคนก็ค่อยจัดไป
มันหนูนะพี่ช่างมัน
หนึ่งสอง
สองสาม
เนื้อนี่โคตรขาวเลย
โอ
เดี๋ยว
้
เท่ากัน ชิมสิ
นี่ครับ
เป็นยังไงโอ้โหเรากินเผ็ดไม่ได้อดชิม
พักน้ำแรง
ชิมได้ถ้าไม่กลืนมีค่าอะไร
โคตรเผ็ดครับ
เชฟนี่สี่คน
โอ้อร่อยเลยอ่ะจริง
อร่อยไหม
อร่อยเลยพี่
ล
ถ้าใส่มะนาวหน่อยนี่คือ
องผสมมะนาว
นี่นะครับ
ลองผสมมะนาว เอาชิ้นหนึ่งเลยเนื้อชิ้นหนึ่งแล้วก็น้ำถ้วยนึงอ่ะ
เนื้อขาวๆ
อร่อยเลยนะ
บีบมะนาวผสมนิดหน่อยแล้วก็ถ้า
เปรี้ยวหน่อยนิดแกม
บอกเลยว่าเนื้อปลาพวงเนี่ยอร่อยมาก
เอาเยอะสักหน่อยดินะ ใส่เยอะสักหน่อย
อร่อยสุดๆเซลล์อย่างเดียวคือมันมีก้างเยอะไปหน่อย
เฮ้ยปลาใหญ่กินง่ายนะ
ตัวใหญ่
ปลาใหญ่นี่ยิ่งใหญ่ยิ่งกินง่ายนะไม่เหมือนไอ้ตัวเมื่อกี้สองตัวเมื่อกี้ต้มนะ
ใช่พี่
ลองใส่ดิสาระแหน่
โอ้ นี่ครับ
โอ้ใส่สาระแหน่ไปเลยไอ้หม้อ
เออหม้อใหญ่
ใหญ่อะ ลืมใส่
ของอร่อยขาได้ไง
แซ่บ
นี่
ไทยอยู่เนี่ย
ไม่ไอโฟนไง
ว่าพี่เขาไปถึงบ้านนี่เขาน่าจะไป
โอ้
นี่นะครับ
คุยลูกเขา พวกกูนี่พูดเยอะจัด
นี่ของแร อร่อยแน่นอน
ของอะไรในป่านะ
อ่ะชิมดิ
ตะกองชิมบ้างนะครับ
ชิมตรงเนี้ย
ใส่มะนาวยัง
ใส่แล้วชิมดู
ไหนลองชิมอันนี้คือสูตรใส่มะนาวนะครับ เราจะลองชิมดูว่ารสชาติเป็นไง
เอาช้อนตรงนั้นมาสิช้อนเจ๊ก
เออมะนาวก็ดีนะ
ถ้าทุกคนชอบก็ใส่เลย เดี๋ยวถ้าใครไม่ชอบก็ตัดก่อน
มันก็ได้อีกรสชาติหนึ่ง
มันขาดเหมือนมันขาดขิงอ่ะมันขาดข่าถ้ามีข่านี่จบเลย
ใช่ใช่
มันไม่มีข่ามาตัดเนี่ย
ก็ เพราะอย่างนี้แหละถ้าชอบก็ใส่ไปถ้าไม่ชอบก็กินอย่างนั้นแหละ
โอเค
โอ้มันต้องใส่เยอะมะนาวอ่ะใส่เยอะเกินไปนี่แม่ง
โอ้แซ่บดีว่ะ
อร่อยนะแต่ถ้าแบบ
มีร้านหนึ่งด้วยรส
นี่นะตัวใหญ่
ใช่ครับ
ชาติอะไร
เนื้อตัวใหญ่
อร่อยว่ะอีกที่อร่อยว่ะ
เดี๋ยวนี้ก็ใส่
เนื้อขาวๆ
ถ้าโดยรวมทุกคนชอบก็ใส่หม้อเลย แต่อย่าใส่เกินใส่เกินเมื่อไหร่แล้วเสียเลยล่ะ <laughs> มะนาวอ่ะ
โหอร่อยมากอะ
มาเลยใช่ไหม
ไม่มีเลย
ใช่ถ้าอะไรอ่ะต้มยำอ่ะ เออไม่ชัวร์จะนะคนน้องต้มยำอ่ะคนน้องต้มยำถ้าใส่นี่ ตัดมากเลยอร่อย
อร่อย
โอ้แต่มะนาวก็อร่อยไปแบบนะมันเหมือนมันกินมันชวนกินให้เรากินอ่ะ เปรี้ยวหน่อย
ใส่เลยไหม
จะได้เหยียบไปใส่เลย
ประมาณนี้พวกนี้มันขาดเปรี้ยวนี่ผมไม่ค่อยทนกินเลย
แต่ละคน
ใช่
ใส่มะนาวเลยก็ได้ แต่มะนาวอร่อยกว่า
ร้อน อร่อย
แบบนี้ก็อร่อยแบบนะเดี๋ยวกูตักไว้อีกส่วนหนึงดีกว่า
แยกไว้ดีกว่านะ
นี่ก็คือใบสมุนไพร
โอ้ยบีบมะนาวเลย
ใส่ได้อีกมุม
เราไม่กินข้าวแล้วจังหวะนี้คือปลามันใหญ่ไง
โอ้โห
เสื้อชามไปไหนหมดแล้วเนี่ยพี่น้องเอ้ย
นี่นะครับ พวกก้างที่ เล็กๆที่รำคาญเนาะโอ้โห
ดูนั่นไง
ดูดิอันนี้นี่โอ้โหใหญ่เลยอะ
ใหญ่มาก ไส้ปรุงต่อ
พริกด้วยโอ้โหลืมได้ไง
เนี่ย
เนี่ยพวกกูคนละชิ้นนี้เลย
มาดู
นั่นแหละ
ก้างใหญ่มาก
นี่นะครับโอ้โหชิ้นโคตรใหญ่
ขอชิ้นนี้แล้วกันนะ เป็นชิ้นจับจองชิ้นนี้เลยแล้วกันนะ
นี่โหเต็มจานเลย
ลาดมะนาวสักหน่อยนึง
สุดยอด
โอ้
นี่เหี้ยฟันมันอ่ะ
ควันโอ้โห
โอ้
ฟันปลา
ปลาปีศาจ
ฟันปลาปีศาจ
ตัดปัญหา
โคตรแซ่บโคตรอร่อยเอาละเดี๋ยวขออนุญาตไปรับประทาน
ยังไม่อนุญาตดูนี่ก่อน
โอเค
โอ้โหเน้นๆ
ยังไม่อนุญาต
เต็มจาน
นี่ครับส่วนที่เมื่อกี้พี่วิทย์เขาบอกว่าอร่อยนะฮะใครอยากชิมก็
ไม่มีให้ชิมนะ
นี่ไงสั่งมาเลย
อ๋อหมายถึงคนในกลุ่มนี้ใช่ไหม
ใช่แล้ว
ไม่ใช่คนดูใช่ไหม
เหงือกปลา
โอ้โหเอาเหรอ
น้ำลายเพื่อน
ซึ่งพี่ที่พาเรามาเนี่ยเขาบอกว่านี่คือ
ส่วนที่อร่อย
จุดเด็ดเลยนะครับ
เอาดิกินได้ใช่ไหม
มันอารมณ์เหมือนกับว่าเรากิน พวกไขกระดูกอะ ที่เวลาเรากินไก่ย่างอะไรนี้แล้วเราชอบแคะกระดูกกัน แต่ว่าอร่อยนะนี่คือแบบ ถ้าในมุมปลานี่คือเหมือนกับอันเนี้ยอร่อยคนจะสำหรับคนที่ชอบกินอะอร่อย
อย่างฟิน ตอนนี้ก็ ต่างคนต่างกินกันจนหมดแล้วแล้วก็อิ่มมากๆตัวเดียวอ่ะกินไม่หมดอ่ะคิดดูดิ
จะทำคลิปไหมหรือไม่
ตัวใหญ่มากอ่ะตัวเดียวกินไม่หมดอ่ะ แสบตา
นี่ผมน่าจะแค่ย่างสองตัวแล้วเนาะ
แสบตามาก
ต้มนี่เดี๋ยวมัน
ขวัญ
จะเสีย
ตอนนี้ก็
ไปจัดการเลย
อิ่มจัด หลังจากกินเสร็จแล้ว ให้คุณ CHAWANWIT เขาได้กินบ้างนะ
เที่ยงเหรอ
เดี๋ยวก็พักผ่อนนอน ตามสเต็ปใครของใครของมันแยกย้ายเข้า
หรือจะเอาสักตัวนึงไป
เปล นู่น ลอยนาฬิกา
ตัวไม่ได้ยากคลิปไม่ต้องยุ่งยาก
โอเค แยกย้ายไปพักผ่อนดีกว่านะ นี่นะครับนี่ก็คือปลาที่พี่เขาไปดักไว้เมื่อคืนนี้ เมื่อคืนพวกผมก็หลับอย่างสบายแต่พี่เขาก็ไป บุกน้ำลุยฝน เพื่อที่จะเอาปลาตัวใหญ่ๆนี่มาให้พวกเราได้เห็นนะครับ แล้วก็วันนี้ก็เป็นวันสุดท้ายที่พวกเราจะอยู่ในป่าแล้ว เดี๋ยวเราก็จะเดินทางออกจากป่า อยากจะบอกว่าปลาพวงเหล่านี้เนี่ย หนัก โคตร
นี่คือท่ายิงธนูใช่ไหมเนี่ย
แต่มัน สู้ผมไม่ได้หรอก โอ้โห แล้วน้ำที่นี่ก็แรงมาก แล้วได้ข่าวว่าที่นี่นะครับก็มีปลิงเหมือนกันนะ
โอ้ยข้างล่างนี่นั่นเนี่ย
โอเคเดี๋ยวเราออกไปดีกว่าครับตอนนี้คือหนักมากๆเลยเราก็ อุตส่าห์ถือข้ามจากฝั่งนู้นเนี่ย เพื่อที่จะข้ามอีกฝั่งหนึ่ง
นี่นะฝั่งโน้นนะ
เอาความฝันกลับไปฝากบ้าน
โอเค
สำหรับคลิปนี้นะครับพวกผม ก็ได้มาผจญภัยตามล่าปลาพวง ขนาดใหญ่ แล้วก็คลิปนี้ก็ได้จบลง ด้วย ระยะเวลา3วัน2คืน <sighs> ก็ คุ้มอยู่นะครับกับการ มาล่าปลาที่นี่ ตอนนี้ก็เดินทางกลับบ้านอย่าง สวัสดิภาพนะครับสำหรับคลิปนี้ก็ จบเพียงเท่านี้นะครับไว้เจอกันใหม่ ครับผมสวัสดีครับ